ขอขอบพระคุณพระเจ้า
บัวบาไปว่านี่มันโบราณ
พระคริสต์เจ้าองค์ความสว่าง ต่อไปจะเป็นการ ประกาศ สมโภชปาสกา พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง ที่จะเปล่งเสียงขับร้องด้วยสิ้นสุดจิตใจอย่างไพเราะสรรเสริญพระบิดาเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพสรรเสริญพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบุตรเพียงพระองค์เดียวพระค คริสตเจ้าทรงชำระหนี้ที่อาดัมได้ทำไว้แทนเรา ต่อพระบิดาผู้สถิตนิรันดร ทรงหลั่งพระโลหิตชำระโทษทัณฑ์ดั้งเดิมของเรา บัดนี้เป็นงานสมโภชปาสกา วันที่พระคริสตเจ้าลูกแกะปาสกาที่แท้จริงถูกประหาร บันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่บ้านพักอาศัยของคริสตชนผู้มีความเชื่อ คืนนี้เป็นคืนที่พระองค์ทรงนำชนอิสราเอล บรรพบุรุษของข้าพเจ้าหลายออกจากอียิปต์พ้นจากการเป็นทาส เดินบนหนทางแห้งข้ามทะเลแดง คืนนี้จึงเป็นคืนที่เสาเพลิงได้ทำลายความมืดแห่งบาปให้สูญสิ้นไป คืนนี้เป็นคืนที่ผู้ที่เชื่อในพระคริสต์เจ้าทั่วโลกได้หลุดพ้นจากความชั่วร้ายแห่งโลกีและเงาของบาป มารับพระหรรษทานมีส่วนในความศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง คืนนี้แหละเป็นคืนที่พระคริสต์เจ้าทรงทำลายพันธะแห่งความตาย ทรงกลับคืนพระชนชีพอย่างผู้ทรงชัยจากแดนผู้ตาย ชีวิตของเราคงจะไม่มีประโยชน์อันใด หากว่าพระคริสต์เจ้าไม่ได้ทรงไถ่กู้ไว้ พระทัยกรุณาของพระองค์ต่อข้าพเจ้าทั้งหลายช่างน่าพิศวงเพียงไร ความรักของพระองค์ก็เหลือล้นสุดจะพรรณนา พระองค์ถึงกับประทานพระบุตรมาเป็นค่าไถ่เพื่อจะไถ่ทาสให้เป็นอิสระ บาปของอาดัมช่างมีความจำเป็นเสียจริง ที่จะต้องถูกทำลายด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์เจ้า ความผิดนี้ช่างมีโชคอย่างเหลือล้น นี่เป็นสุขที่เป็นสุขได้มีพระผู้ไถ่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ คืนนี้